คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร่วมมือร่วมใจ รายการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของการร่วมมือกัน ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนค่ะ เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาขีดความสามารถของประเทศไทยในมิติต่างๆ ให้ก้าวหน้าสู่มาตรฐานระดับสากล พร้อมกับการยกระดับประเทศไทยสู่เวทีนานาชาติ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ รายการของเราก็ขอพาทุกท่านเข้าสู่โลกของการปรุงอาหาร และเส้นทางสู่การเป็นเชฟมืออาชีพของน้องๆเยาวชน จากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งน้องๆกลุ่มนี้เป็นสมาชิกของสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ หรือว่ากลุ่มลูกเหรียงนั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มลูกเหรียงนะคะ ก็เป็นเยาวชนไทยพุทธและไทยมุสลิม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ซึ่งพวกเขาก็ได้รวมตัวกัน และใช้ทักษะความรู้ของตนเอง ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ และพัฒนาทักษะความรู้เหล่านั้น จนนำไปสู่การสร้างแหล่งรายได้ เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนที่ได้รับผลกระทบสามารถอยู่กับครอบครัวได้ค่ะ รวมไปถึงยังสามารถแสวงหาการสนับสนุนต่างๆ อาทิ ทุนการศึกษา เสื้อผ้า การสร้างโอกาสทางอาชีพให้กับเยาวชนและผู้ปกครอง เพื่อให้ทุกคนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนด้วย และหนึ่งในเส้นทางของพวกเขาในการสร้างแหล่งรายได้นะคะ ก็คือการปรุงอาหารเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพ ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชม ทักษะของน้องๆแต่ละคนไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และเมื่อได้รับการฝึกและขัดเกลาจากเชฟมืออาชีพแล้ว แน่นอนว่าจะยิ่งเปิดโลก และเพิ่มพูนทักษะให้กับน้องๆ เพื่อพัฒนาการปรุงอาหารไทยให้เลิศรสยิ่งขึ้น รวมไปถึงการนำเสนออัตลักษณ์ของอาหารท้องถิ่นไทยจากจังหวัดยะลา สู่สายตาของชาวต่างชาติในระดับนานาชาติด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ จึงเป็นที่มาของโครงการ Little Chefs Big Hearts เชฟตัวน้อยหัวใจใหญ่เปิดโลกเชฟ ซึ่งจัดโดยกระทรวงการต่างประเทศโดยกรมสารนิเทศ ร่วมกับองค์กรภาคีชั้นนำของไทยอย่าง The Food School Bangkok วิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดี สถาบันการอาหารไทย ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถานเอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทย และสถานเอกอัครราชทูตอิตาลีประจำประเทศไทยค่ะ โครงการนี้นะคะก็เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเสน่ห์และศาสตร์การปรุงอาหารไทยและอาหารนานาชาติ พร้อมทั้งสร้างโอกาสในการก้าวสู่สายวิชาชีพอาหารและการเป็นเชฟระดับสากล ซึ่งกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ว่ามานี้นะคะคุณผู้ชมก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งอัดแน่นไปด้วยการฝึกทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้น้องๆเยาวชนจากกลุ่มลูกเหรียง ได้เรียนรู้ถึงการทำงานจริงในระดับมาตรฐานสากล และสานฝันสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆที่สนใจอยากเป็นเชฟมืออาชีพด้วยค่ะ กิจกรรมในวันแรกนะคะ ก็ประกอบไปด้วยการฝึกภาคปฏิบัติเพื่อเพิ่มพูนทักษะการปรุงอาหาร ไม่ว่าจะเป็นชั้นเรียนการปรุงอาหารอิตาเลียน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถานเอกอัครราชทูตอิตาลีประจำประเทศไทย และร้านอาหารอิตาเลียนชั้นนำได้ส่งเชฟอิตาเลียนมาสอนวิธีการทำพาสต้าเส้นสดซอสเนื้อนะคะ การห่อราวิโอลี่และการทำไส้ราวิโอลี่ รวมไปถึงการทำอาหารที่เป็นของหวานอย่างทีรามิสุ ซึ่งน้องๆทุกคนก็ตั้งใจเรียนรู้แล้วก็ฝึกทำตามกันอย่างแข็งขันเลยค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็ถูกอกถูกใจและสร้างความประทับใจให้กับน้องๆ รวมไปถึงบรรดาพี่ๆที่ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างเตาทุกคนด้วยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะในช่วงคาบบ่ายของวันเดียวกัน น้องๆกลุ่มลูกเหรียงก็ยังได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารไทยตามสูตรชาววังดั้งเดิม อย่างเมนูขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ และการทำข้าวเหนียวมูนหน้ากุ้งและหน้าไข่แมงดาค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะ ก็ได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่การมูนข้าวเหนียว การหยอดไข่แมงดา การตำพริกแกงที่ต้องบอกว่าเผ็ดแซ่บเข้มข้นถึงใจทีเดียว ไปจนถึงการประกอบสำรับให้กลายเป็นหนึ่งเมนูที่พร้อมเสิร์ฟได้ทันทีด้วยค่ะ และปิดท้ายกิจกรรมในวันแรกกันด้วยการแบ่งปันประสบการณ์กับคุณสุภกรขำศรีเมฆนะคะ เชฟประจำเอกอัครราชทูตไทยและกงสุลใหญ่ไทย ที่ได้กรุณามาพูดคุยถึงเส้นทางของการเป็นเชฟมืออาชีพค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเชฟพี่จิ๊บนะคะ จนถึงปัจจุบันในฐานะเชฟประจำเอกอัครราชทูตไทยค่ะ รวมไปถึงวิธีการประยุกต์วัตถุดิบของต่างประเทศในการทำอาหารไทย แล้วก็ในการนำเสนออาหารไทยสู่สายตาชาวต่างชาติด้วยค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะ ก็ได้ร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันสิ่งที่ตัวเองสงสัยกับเชฟ แล้วก็คลายข้อสงสัยพร้อมกับแชร์ประสบการณ์ที่เคยมีมาให้เชฟได้ฟังด้วยค่ะ
ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่การบรรยายใน session นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่จิ๊บกันดีกว่า พี่จิ๊บนะคะ คุณสุภกรขำศรีเมฆพี่จิ๊บค่ะ เชฟพี่จิ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ
งั้นเดี๋ยวให้พี่จิ๊บแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าว่าพี่จิ๊บเรียนจบอะไรมา แล้วก็เส้นทางสู่การเป็นแม่ครัวประจำตัวท่านทูต มาสู่จุดนี้ได้ยังไงคะ
เอาประวัติย่อๆของพี่จิ๊บแล้วกันนะคะ คือว่าพี่จิ๊บอะก็ทำงานในวงการอาหารน่ะมาทั้งหมด 35 ปีรวมแล้วนะคะ คือเริ่มต้นเนี่ย ตั้งแต่เรียนเลยพี่จิ๊บเรียนจากโรงเรียนพระนครเทคโนพระนครใต้ คือเป็นโรงเรียนที่สอนระดับปวช ปวส เกี่ยวกับการทำถึงจนถึงปริญญาตรีสอนเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการคหกรรมอะไรพวกนี้ ก็เรียนเหมือน4 5ม.4 ม.5 ม.6 ประมาณแบบเนี้ยค่ะ แต่ก็จะเน้นเรื่องอาหาร ต่างๆ เราสามารถจะแยกทำเป็นเชฟ หรือว่าจะเป็นนักโภชนากร หรือว่าทำตามโรงพยาบาลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่จิ๊บก็จบ ระดับวุฒิปวส ก็เริ่มทำงานที่เป็นพาร์ทไทม์ที่โรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลตอนนี้ก็ปิดไปแล้ว เริ่มแรกคือการไม่ได้ทำอาหารนะคะ คือการแกะสลักผักผลไม้จัด display คือตกแต่งสถานที่อะไรประเภทอย่างเงี้ยทำ2 ปี ก็เริ่มการที่ว่า ก็เริ่มเปลี่ยนไปเปลี่ยนโรงแรม ก็ไปทำที่โรงแรมชื่อว่าสยามซิตี้ อันเนี้ยอยู่นานหน่อย อยู่ประมาณสัก11 ปี ทำเกี่ยวกับอาหารเลยตั้งแต่เป็นผู้ช่วยจนถึงเป็นไทเชฟ อะไรอย่างนี้ก็เริ่มแรกก็คือพออยู่ถึง11 ปีปุ๊บก็ออกนอก ตอนนั้นไปทำที่ อังกฤษเป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารอยู่ประมาณสัก2 ปีที่แมนเชสเตอร์ก็คือว่าทำร้านอาหารคือเป็นอาหารเป็นพวก à la carte กับบุฟเฟ่ แต่ย้อนไปถึงที่โรงแรมก่อน ตอนพี่จิ๊บทำโรงแรมนี่พี่จิ๊บทำได้หลายทำหลายแผนกก็คือทางห้องอาหารคือขาย à la carte แล้วก็ทำ banquet คือจะเป็นอาหารจำนวนมาก ซึ่งในจุดตรงเนี้ยคือสำคัญคือ เป็นประสบการณ์หนึ่งในการทำมาสอดคล้องกับการทำงานวงการทูตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอจบจากอังกฤษแล้วกลับมาก็มีเพื่อนชวนมาเป็น แม่ครัวติดตามทูตครั้งแรกคือออกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือเจนีวา
สมมุติว่าถ้าหากน้องๆกลุ่มลูกเหลียงอะค่ะสนใจอยากจะเป็นเชฟประจำตัวท่านทูตหรือว่ากงสุลใหญ่บ้างพี่จิ๊บมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
ก็ต้องฝึกฝนแล้วก็มีแบบว่าต้องอดทนแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็แบบว่า มีความคิดสร้างสรรค์นิดนึงการที่นำผสมผสานจากที่เราอยู่ประเทศนั้นๆน่ะมาเข้ากับอาหารของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบ สมัยนี้ในโลกโซเชียลก็เยอะเราสามารถที่ว่าจะ เรียนรู้วิชาพวกเนี้ยจากสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะอย่างสมัยพี่สมัยก่อนอ่ะพี่ต้องลงมือทำทดลองผิดแล้วทดลองถูกแต่สมัยเนี้ย ก็ลองเหมือนกันแต่ว่าจะผิดน้อยหน่อย เพราะว่ามีโลกโซเชียลมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมัยพี่อะโทรศัพท์มันยังไม่มี อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแต่ในตำราหนังสือบางครั้งก็ทำผิดทำถูกอะค่ะก็ต้องแบบว่าอดทนแล้วก็รักในอาชีพรักในการแบบว่า
ค่ะเดี๋ยว อ๋อ
คือตั้งใจทำคืออยากเป็นอะไรคือตั้งใจทำสิ่งนั้นน่ะค่ะแล้วก็จะคิดว่าคงจะสำเร็จประมาณเนี้ยค่ะ
นอกจากภาคปฏิบัติในวันแรกที่อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนานแล้ว โครงการ Little Chefs Big Hearts ยังได้จัดภาคบรรยายทฤษฎีเพื่อเสริมความรู้ให้แก่เยาวชนกลุ่มลูกเหรียง ไม่ว่าจะเป็นชั้นเรียนอาหารฮาลาลเกี่ยวกับการจัดการสุขาภิบาลอาหารเบื้องต้น และการจัดเตรียมวัตถุดิบ และการประกอบอาหารฮาลาล ซึ่งได้ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเป็นผู้บรรยายความรู้ค่ะ ไปจนถึงการแบ่งปันแนวคิดภายใต้หัวข้อ แนวทางการออกแบบเมนูอาหารไทยสู่สากล ซึ่งได้เชฟชุมพลแจ้งไพร เชฟมืออาชีพชื่อดังของไทยมาร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์และแนวคิดเจ๋งๆประกอบการบรรยายด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะก็เข้าสู่วันที่ 3 ของโครงการแล้ว โครงการ Little Chefs Big Hearts ของเราก็ไปเริ่มต้นกันที่ทำเนียบเอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทย ซึ่งน้องๆกลุ่มลูกเหรียงนะคะ ก็ได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะนางซีบิลเดคาร์ติเยดีฟส์เอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทยค่ะ พร้อมกับร่วมกิจกรรมสาธิตการทำไอศครีมและวาฟเฟิลต้นตำรับจากเบลเยียมด้วย และในโอกาสนี้นะคะก็ยังได้แลกเปลี่ยนรับฟังประสบการณ์การทำงานจากเชฟชาวไทย ผู้ดูแลทำเนียบชาวไทย และเลขานุการเอกอัครราชทูตเบลเยียมชาวไทยด้วยค่ะ ซึ่งพี่ๆก็ได้แบ่งปันวิธีการทำงานรวมถึงข้อคิดในการทำงานสำหรับน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกนะคะ ก็อยากเริ่มต้นจากเชฟหมีก็ได้ค่ะอยากให้เล่าถึงจุดเริ่มต้นสู่การเป็นเชฟประจำทำเนียบในวันนี้ค่ะ
โอเค ได้ครับ ครับจุดเริ่มต้นของผมนะครับคือผมไม่ได้ เรียนตรงสายมาโดยตรงไม่ได้เป็นแบบว่าเรียนสายทำอาหารมาโดยตรงผมจบบริหารคอม ทำงานออฟฟิศอยู่ประมาณ3-5 ปีแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานในครัวแล้วก็มีเชฟรุ่นใหญ่เขาเห็นพรสวรรค์ในตัวผมแล้วเขาก็แบบได้แนะนำผมอะไรอย่างนี้แล้วพอผมมีโอกาสได้ไปทำงานในครัว แบบว่าไปสมัครแบบว่าเป็นแบบพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเชฟที่เป็นเชฟรุ่นใหญ่เขาบอกว่าเขาเห็นพรสวรรค์ในตัวผมเขาบอกว่าคุณน่าจะมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหาร มากแบบดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปลงคอร์สทำอาหาร ประมาณครึ่งปีของทีฟ้าตอนนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาแบบมีชื่อเสียงมากผมก็ไปเรียนอาหารคอร์สไทยเดิมเลยแล้วก็คือตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ พลิกตัวเองเข้ามาวงการทำอาหารเลย ตั้งแต่เป็นผู้ช่วย จับปลามาถอดเกล็ด เริ่มต้นเลยตั้งแต่แรกเลยแบบว่าเข้าไปแบบเป็น basic ไม่ได้แบบว่าถ้าเกิดว่าคนที่สมัยเนี้ยคนที่จบการทำอาหารมาก็คือ สามารถที่จะแบบว่า เป็นเชฟได้เลยแบบว่าไม่ต้องไปถึงแบบผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างผมอะผมคิดว่าผมมาได้เปรียบเพราะผมรู้ตั้งแต่วัตถุดิบตั้งแต่ต้นทาง
อืม อืม
จนถึงสุดท้ายปลายทางเราเอามาเสิร์ฟเราจะรู้ได้เลยว่าวัตถุดิบผมอยู่ตั้งแต่ร้านที่แบบว่าพื้นๆเลย
อืม
basic เลยรากหญ้ามาก่อนเลย
อืม
ผัดอะไรธรรมดาเลยจนมาถึงร้านที่แบบอาหาร5ดาวก็คือสลับกันร้านโรงแรมแล้วก็มาร้านอาหารโรงแรมร้านอาหารสลับกันอยู่อย่างเงี้ยจนมาช่วงโควิด
เออ
เขาก็เลยให้ผมเขาเรียกว่าอะไรพักงาน
อืม
ให้เงินเดือนครึ่งหนึ่งแต่ไม่ต้องไปทำงาน
เออ
นั่นแหละครับผมก็หยุดอยู่บ้านจน ex chef ที่ร้าน Blue Elephant แนะนำผมมาที่นี่เพราะว่าเขาสามีเขาเป็นคนเบลเยียม
อ๋อ อืม
ก็เลยแนะนำผมมาที่นี่เพราะว่าช่วงนั้นก็คือที่ร้านก็คือปิดทุกคนก็ไม่มีงานทำกันหมดอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีผมก็เลยได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่ครับผม
อืม อืม อืม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็เริ่มแรกจากที่จะก่อนมาที่นี่ก็ ทำงานโรงงานบ้างออฟฟิศบ้าง แล้วก็มีเพื่อนทำโรงแรม แต่ว่าทำโรงงานกับออฟฟิศวันละ200กว่าบาท แต่ไปกินวันละ300
เออ
เพื่อนบอกว่า โอ้โหทำงานมา200วันละ200กว่าบาทแต่กิน300วันหนึ่งเช้ากับวันเย็น มาทำงานโรงแรมสิเขาบอกเออ ข้าวฟรีอะไรฟรีหมดยูนิฟอร์มฟรีมีแต่ค่ารถกลับอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเริ่มสมัครงานโรงแรม เริ่มแรกก็เป็นโรงแรมคิมบิสกี้แถวซอย 11เดี๋ยวนี้ยุบไป
อา เออ
ไฟไหม้ไปก็เลยปิด ด้านนั้นเสร็จก็ย้ายมาที่โรงแรมสุโขทัยตรงสาทรนะผมนะ
เออ
อยู่ ด้าน ฝ่ายบริการ ห้องอาหาร coffee shop dining room banquet อะไรเงี้ยครับผม room service อยู่หมดเลย ครับผมยกเว้นครัวกับ front office ไม่ได้ฝึกกับแม่บ้านครับผม
อืมอืม
นั้นก็ทำมาอยู่ ที่สุโขทัยมัน12 ปี ช่วงโควิดก็ อย่างที่ว่าเนี่ย <laughs> ต้อง retire อะไรออกอะไร
อืมอืม
ก็มีรับ job ตาม เป็นพาร์ทไทม์ตามสถานทูตนะฮะมี
อืม
หลายสถานทูตที่ติดต่อนี่ครับ เกาหลีอะไรเงี้ยเกาหลีจะไปประจำครับผมครับอิสราเอลหรือว่านอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ที่นี่พอดีเริ่มที่นี่ก็ประมาณ2
อืม
ปี2 เดือนนะทำที่นี่มาครับผมงานหลักก็นั่นแหละฝ่ายบริการรับแขกท่านทูตแล้วก็จัดงาน
อืม อืม
เตรียมสถานที่นะครับผมแล้วก็ดูแล resident ประมาณนี้ครับผม
เส้นทางการมาเป็นเลขาท่านทูตนะคะของมุกก็คือจริงๆก็คือทำมาหลายอาชีพเหมือนกันค่ะแต่หลักๆเลยก็คือการเป็นเลขาท่านทูตก็คือต้องสื่อสารได้สื่อสารในที่นี้ก็คือต้องเป็นภาษาต่างประเทศนะคะซึ่งหลักๆก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อีกประเทศเนื่องจากเบลเยียมเนี่ยน้องๆทราบไหมว่าเบลเยียมใช้ภาษาอะไรเป็นภาษาราชการ อะไรนะ
ดัช
ดัชถูกต้องค่ะ ประเทศเบลเยียมเป็นประเทศที่พิเศษมากสำหรับพี่เพราะเป็นประเทศที่ใช้ภาษาราชการถึง3ภาษานะ ใช่มีอังกฤษแล้วมีดัชดัชก็คือภาษาเนเธอร์แลนด์นะคะดัชแล้วอีกหนึ่งภาษาก็คือฝรั่งเศส นะคะในหนึ่งประเทศนะคะเขาจะแบ่งกันเลยฝั่งที่ใช้ฝรั่งเศสก็ฝรั่งเศสฝั่งที่ใช้ดัตช์ก็ใช้ดัตช์ส่วนใหญ่ส่วนภาษาอังกฤษก็เป็นภาษากลางนะคะ เพราะฉะนั้น การเป็นเลขาท่านทูตก็คือพี่เรียนจบเอกภาษาฝรั่งเศสมา ก็จะได้ภาษา นะคะแต่ก่อนที่จะมาเป็นเลขาท่านทูตพี่เป็นอะไรมาก่อนพี่ทำมาเยอะเหมือนกันค่ะร้านอาหารพี่ก็เคยอยู่นะโรงแรมพี่ก็เคยทำค่ะทุกอย่างใช้ภาษาหมดเลยทั้งร้านอาหารทั้งโรงแรมอยู่ในส่วนพวก reception อะไรเงี้ยค่ะนะคะ ทำ มาสักพัก มีทุนค่ะมีทุนให้พี่ไปสอบพี่ก็เลยไปสอบเป็นครูค่ะ ได้บรรจุราชการครูอยู่ด้วยทำงานเป็นครูอยู่7 ปี อยู่ที่ภูเก็ต โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยพอจะรู้จักไหมนะคะเป็นครูภาษาฝรั่งเศสอยู่ที่ภูเก็ตวิทยาลัยอยู่7 ปีทีนี้ช่วงโควิดเหมือนกันช่วงโควิดมันต้องเปลี่ยนเยอะครูภาระงานหนักมาก ต้องเปลี่ยนจากรูปแบบที่เราเคยสอนในห้องเรียนอะไรเงี้ยค่ะมาสอนเป็นออนไลน์จนเรารู้สึกว่าบางทีมันก็burnout หนักเราก็เลยลองหา อย่างอื่นดูอะไรเงี้ยค่ะ ว่าจะทำอะไรได้บ้างแต่ก็คือเรารู้ว่าเราอยากใช้ภาษาฝรั่งเศส นะคะ ประจวบเหมาะกับว่าที่นี่มีตำแหน่งเปิดพอดี ค่ะใช่ก็เลยลองมานะคะลองสมัครมาดู ใช่ค่ะลองสมัครมาตั้งแต่สอบข้อเขียนสัมภาษณ์นะคะแล้วตอนสัมภาษณ์ท่านทูตก็เป็นคนสัมภาษณ์เองด้วย นะคะแล้วก็เลยได้มาทำงานที่นี่ ขอบคุณค่ะก็เลยได้มาทำงานที่นี่พอมาทำงานที่นี่ เลขานุการน้องๆคิดว่าเลขานุการต้องทำงานอะไรบ้างในความคิดของน้อง
เอกสารค่ะ
เอกสารใช่ก็มีเอกสารพวกแน่นอนว่าต้องจัดการตารางใช่ไหมคะต่างๆติด
ติดต่อประสานงาน
ถูกต้องเลยค่ะหลักๆของเลขานุการคืองานประสานงานนะสำหรับพี่นะคะซึ่งหน้าที่หลักๆของพี่เนี่ยคือในทีม ขอเรียกว่าในทีมแล้วกันนะคะทีมเลขานุการของสถานทูตเบลเยียมเนี่ยเราจะมีกัน3คนนะคะมีพี่บีคุณบีคนนี้นะคะ พี่บีแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานพี่คนหนึ่งเป็นชาวเบลเยียมนะคะชื่อคุณกาคลีนแล้วก็พี่นะคะเราก็จะแบ่งงานกันซึ่งหน้าที่หลักๆของพี่อ่ะคือดูแล resident คือที่นี่ค่ะ หลักๆก็ประมาณนี้นอกนั้นก็คือติดต่อเขาเรียกอะไร driver ต่างๆเพื่อที่จะพาส่งนักการทูตแต่ละท่านไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอถามอีกนะคะทำไมถึงชอบภาษาฝรั่งเศส
ค่ะ
มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เรียนภาษาฝรั่งเศส
อืม โอเค อันดับแรกเลยก็คือตั้งแต่ม.ปลายตั้งแต่เอาจริงๆแล้วคือตัวพี่อ่ะเป็นคนที่ชอบภาษามาตั้งแต่เด็ก นะคะตั้งแต่คือรู้ตัวเลยเพราะมปลายอ่ะมปลายที่โรงเรียนพี่นะตอนนั้นนะคะมันมีภาษาให้เราเลือกคือพี่ไม่เรียนวิทย์คณิตแน่นอนพี่ไม่ชอบแล้วก็ไม่เอาแต่ว่าพี่รู้ว่าพี่เป็นคนที่ถนัดในด้านภาษาแล้วก็ภาษาไทยสังคมอะไรเงี้ยคือชอบฝั่งนี้มากบ้านประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพอเขาให้เลือกเรียนที่โรงเรียนก็จะมีแค่สองภาษาณตอนนั้นนะตอนนั้นในยุคพี่นะคะยังมีแค่สองภาษาที่โรงเรียนก็คือมีแค่ฝรั่งเศสกับเยอรมันให้เลือก ซึ่งในตัวพี่ตอนนั้นอาจจะเห็นคืออาจจะได้อ่านประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสชอบประวัติศาสตร์อยุธยาไงใช่ไหมมีประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสนู่นนั่นนี่ ทำแบบรู้สึกว่าใกล้ชิดกับฝรั่งเศสมากกว่าก็เลยเลือกที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วก็รู้สึกว่าฝรั่งเศสมันไพเราะอะค่ะเสียงอะเวลาเขาออกเสียงอะมันจะแบบ แอบฟังเหรออะคำว่าอะไร
ผมรักคุณ
โอเคผมรักคุณก็แน่นอนว่าอาจจะอยากบอกรักเป็นภาษาฝรั่งเศสเราจะบอกว่า je t'aime
เชื่อแต่
ออกเสียงพร้อมกัน je t'aime
เชื่อแต่
ใช่ใช่นั่นแหละก็คือรักชอบในภาษาฝรั่งเศสก็เลยเริ่มเรียนมาตั้งแต่มปลายแล้วก็ต่อมาจนถึงมหาลัย แล้วก็มีโอกาสได้ทุนไปเรียน เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยนะคะที่ฝรั่งเศส
โครงการอะไรครับ
โครงการของพี่เรียนจบจากธรรมศาสตร์นะคะมันเป็นโครงการของมหาลัยธรรมศาสตร์ใช่ แลกเปลี่ยนแล้วก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่สถานทูตไทยที่ปารีสด้วยตอนนั้นอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งใน
และปิดท้ายกันด้วยการจัดเลี้ยงรับรองคณะทูตต่างประเทศ ผู้แทนองค์การระหว่างประเทศและสื่อมวลชน ซึ่งเยาวชนนะคะก็ได้นำทักษะความรู้จากกิจกรรมมาคิดเป็นเมนูอาหารแสนสร้างสรรค์ จากวัตถุดิบพื้นถิ่นภาคใต้ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ยกระดับอาหารท้องถิ่นของไทยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวยำบก แตงโมและมะม่วงปลากุเลาแห้ง ตู้ป่าชูตง หอยกอและ สเต็กไก่เบตงขนมปังย่างและซอสแกงถั่ว และปิดท้ายด้วยกรานิต้ามะม่วงเบากับมะม่วงเบาเชื่อม ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าทุกเมนูอิ่มอร่อย แล้วก็กลิ่นหอมเย้ายวนใจประกอบกับหน้าตาอาหารของทุกจานก็ช่างน่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ
ครับก็สวัสดีครับผม น้องอดัมนะครับมาจากกลุ่มลูกเหลียงนะครับก็เติบโตจากบ้านลูกเหลียงนะครับพอเรียนจบไปแล้วเนี่ยก็มาเป็นเจ้าหน้าที่บ้านลูกเหลียงนะครับวันนี้เนี่ยก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมารู้จักบ้านลูกเหลียงมากยิ่งขึ้นนะครับบ้านลูกเหลียงนะครับตอนนี้เนี่ยเราก่อตั้งมา ปีนี้เป็นปีที่ 21 แล้วนะครับซึ่งผู้ก่อตั้งเนี่ยก็จะเป็นคุณแม่ชมพู่หรือที่พี่ๆรู้จักเนี่ยก็คือจะเป็นคุณวรรณกนกป้ออีแตดาโอนะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มลูกเหรียงของเรานะครับซึ่ง นะครับกลุ่มลูกเหรียงของเราเนี่ยแรกๆเดิมทีแล้วเนี่ยจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับน้องๆของเราในพื้นที่เนี่ยสูญเสียคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือครอบครัวหรือ ตัวเองก็โดนเองเนี่ยพอคุณแม่ชมพู่ของเราเนี่ยเข้าไป ในชุมชนในพื้นที่เนี่ยก็เห็นเด็กกำพร้าเยอะขึ้นก็เลยเอ๊ะจะทำอย่างไรให้น้องๆกลุ่มเหล่านี้ที่เป็นคนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมไปถึงเข้าถึงการศึกษานะครับก็เลยเรียกน้องๆมารวมกลุ่มนะครับโดยเขาเรียกว่าผ่านศิลปะบำบัดนะครับเพราะฉะนั้นลูกเหลียงพยายามที่จะหากิจกรรมที่มาเยียวยาน้องๆนะครับผ่านศิลปะนะครับผ่านดนตรีนะครับหรือกิจกรรมต่างๆหรือกิจกรรมที่น้องๆสนใจเนี่ยมาเยียวยาเขานะครับรวมไปถึงสร้างเขาให้เป็นผู้นำนะครับเราได้มีเขาเรียกว่าประเด็นการทำงานของลูกเหลียงก็มี4ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปกป้องคุ้มครองนะครับซึ่งเราจะทำงานกับคนในชุมชนโรงเรียนเขตการศึกษานะครับในพื้นที่จังหวัดของเราในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับปกป้องคุ้มครองเนี่ยเราปกป้องอะไรนะครับเราปกป้องทั้งหมดนะครับทั้งภัยจากธรรมชาติหรือน้ำมือมนุษย์นะครับอันที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของด้านความช่วยเหลือนะครับเยียวยานะครับก็เราจะเขาเรียกว่ามีน้องๆที่เราให้ทุนการศึกษาอยู่เนี่ย102 คนนะครับซึ่งเราเนี่ยพยายามที่จะระดมทุนนะครับเพื่อให้น้องๆนะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยได้เข้าถึงการศึกษาก็เรียนจบปริญญาตรีเพราะเราเชื่อว่า เด็กคนหนึ่งคนเนี่ยจะให้ชีวิตเขาเนี่ยยั่งยืนมีความสุขนะครับเขาต้องเข้าถึงการศึกษาเมื่อใดที่เขามีการศึกษาเนี่ยเขาจะสามารถนำความรู้นะครับที่ได้มาเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขานั่นเองนะครับประเด็นด้านที่3นะครับเรื่องของส่งเสริมพัฒนานะครับส่งเสริมพัฒนาเนี่ยเราทำหลายเรื่องมากในเรื่องของส่งเสริมการอ่านนะครับทักษะชีวิตทักษะอาชีพการดูแลเนื้อร่างกายตัวนะครับรวมไปถึงภาวะในการเป็นผู้นำนะครับเนาะสิ่งนี้เนี่ยเราพยายามให้เด็กในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเข้าถึง skill ต่างๆแล้วก็ส่งเสริมให้เขาเนี่ยได้มีทักษะในการใช้ชีวิตนะครับและสุดท้ายนะครับก็ธุรกิจเพื่อสังคมนั่นก็คืองานในวันนี้นั่นเองนะครับถ้าพี่ๆเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเห็นนะครับผลงานของน้องๆอย่างเช่นเป็นผลงานศิลปะที่เราทำเป็นสมุดโน้ตนะครับผ้าบาติกจากแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เราพยายามส่งเสริมอาชีพให้กับเขาเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆได้เรียนหนังสือด้วยเมื่อใดนะครับที่น้องๆของเราเนี่ยมีองค์ความรู้นะครับมีทักษะชีวิตนะครับเข้าถึงการศึกษาเมื่อนั้นนะครับเขาจะมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างสันติภาพครับผมขอบคุณครับ
โครงการ Little Chefs Big Hearts เชฟตัวน้อยหัวใจใหญ่เปิดโลกเชฟ ก็เป็นการดำเนินการทูตสาธารณะโดยใช้การทูตวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ในระดับประชาชน พร้อมทั้งช่วยพัฒนาทักษะและนำเสนอศักยภาพของเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือจังหวัดยะลานะคะ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ซึ่งโครงการนี้ค่ะ ก็สามารถสร้างโอกาสและก็เปิดโลกให้แก่เยาวชนไทยนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ รวมถึงเกื้อหนุนต่อการพัฒนาสังคมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปด้วยค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือและร่วมใจในการพัฒนาประเทศไทย แล้วก็สร้างสรรค์พัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้รายการร่วมมือร่วมใจก็หมดเวลาลงแล้ว คราวหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวของการร่วมมือกันจากหลากภาคส่วน เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในประเด็นสากลให้กับคนไทย และร่วมกันพัฒนาและขยายโอกาสของประเทศไทยไปสู่เวทีโลก เชื่อมโยงประเทศไทยสู่สากลไปพร้อมกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ